ครับตอนนี้ช่วยชีวิตนกอยู่ อ่าปั๊มหัวใจเลยปั๊มหัวใจเลยนอนหงายอันนั้นแหละปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆช่วยชีวิต เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดีมากเลยเดี๋ยวฟื้นแล้วเดี๋ยวฟื้นแล้วกำลังจะฟื้น
เกาะสิเกาะเกาะมือละ
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เหมือนคนนั่นแหละ
เอาสายทางนี้เด้
ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นอะไรทำไมมันตกมาได้ น่าเริ่มเริ่มจะดีแล้วเอาน้ำลูบหน่อยเอาน้ำลูบ เอาน้ำลูบเลยลูบนิดหนึ่ง เออ ตรงหน้าอกอ่ะ อืมอืมอืมนี่อ่า ฟื้นเร็วๆฟื้นเร็วๆเริ่มเริ่มจะดีขึ้นแล้วเริ่มจะดีขึ้นแล้ว เริ่มจะดีขึ้นแล้ว ก่อมือได้แล้ว เออปั๊มอีกปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มไปเรื่อยกำลังจะดีแล้ว
นิ้วนิ้วมือ
นั่นน่ะ ขาเริ่มเหนียวแล้ว เอาน้ำจิบให้เงาะกินนิดหนึ่ง อืม เออ ไป ฟื้นเด้อฟื้นฟื้นอ้าวเกาะให้ช่วยตัวเองแล้วตอนนี้ เออเออเป็นไรเนาะ ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มไปเรื่อยเดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวดีขึ้นเออเริ่มเริ่มงอกแงกแงกได้แล้ว เริ่มแล้วแงก เริ่มเกี่ยวได้แล้วเริ่มเกี่ยวแล้ว เออปั๊มไปอีกปั๊มไปอีก นั่นแหละปั๊มแบบนั้นแหละนอนหงายนอนหงายเออนอนหงายเหมือนคนนั่นแหละ สงสัยมันตกมาแล้วจุกอ่ะ ใกล้จะดีขึ้นแล้ว เออเริ่มเริ่มเริ่มจะดีขึ้นแล้วเริ่มจะดีขึ้นแล้ว เออเอออ้าวปั๊มไปเรื่อยๆปั๊ม อืมสงสัยจะฟื้นแล้ว กินน้ำได้แล้ว เออรู้สึกตัวแล้ว
ที่แยกปีกมันยังเนี่ยมันดังแอ๊กมันร้องดัง
อืมอืมสงสัยจะได้แล้ว
เดี๋ยวลองบินเลย
ไปเอาความเจ็บป่วยไปด้วยเด้อ ไม่ได้ทำบุญใหญ่ นี่หน้าหน้าตาสายได้ แล้ว บุญใหญ่มากช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อืมไปเอาน้ำลูบๆหัวนิดหนึ่ง
หลายเดี๋ยวมันบินไม่ขึ้น
จะได้ฟื้นกันเนี่ยมันจุ๊จิ๊จิ๊จิ๊แล้ว วางกับนี่นี่ อืมอืมมองซ้ายมองขวาได้แล้ว ฟื้นแล้ว อืม
ขี่ใส่เขาเฉยเลย
โหมีขี้ด้วยเนี่ย
อืม
โอ้ แปลว่าฟื้นแล้วตกมาใส่จุก
อืม
ขนตายาวมากเลยนกตัวนี้เว้ย ดูสิขนตามันอ่ะ
อืม
อืม ฟื้นแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันก็บินได้
ไป อืม
บินแล้ว
นั่นนั่นนั่นเริ่มเริ่มฟื้นแล้ว
มีเสียงแล้ว
เสียงแล้วอ่ะ อย่างสวย
อืม
ฟื้นเด้อหายเร็ว